สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูน้องหมา เดี๋ยวเราจะปล่อยน้องหมากันวันนี้ฝนไม่ตก ดูเขาไปอยู่นอนในกรง ตอนนี้เขาอยู่ในกรง เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูดิว่าเขานอนกันอยู่ในกรง ยังเด็กอยู่เลย พี่ทาม พี่ทามเดี๋ยวดูเดี๋ยวปล่อยเขาแล้วเขาจะทำยังไง พี่ทาม พี่ทาม ดูนะเขาจะรีบออก ปล่อย ว้าว ว้าว พี่ทามออกมาแล้ว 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 เคซี่อยากออกมั่ง เคซี่อยากออกมั่ง ยังไงลูก อ่ะ ปล่อยเคซี่หน่อย เคซี่ ไปเลย ไปเลยลูกไม่เอา ไปข้างนอกก่อนนะ ไปเลย ไปเลยลูก ดูเขา นะ ไปฉี่ทำไมมาฉี่ตรงนี้ ทำไมไม่ไปให้ไกลๆกว่านี้ เนี่ย สี่เดือนแล้วนะคะ สี่เดือนแล้ว มาเร็วลูกเร็ว มาทางนี้เร็ว มาทางนี้เร็ว เร็ว มาดูดิ เร็วเร็วเร็ว โอ้โห วิ่งชนเลยเหรอ ดูเขา มาเล่นกับพี่เขาอ่ะ นี่คือพี่ทำ นู่น เคซี่ อ่ะ ไปทำอะไรตรงนั้นซะแล้ว ดูพี่ทำ พี่ทำ มา หมาพันธุ์นี้ทำไมถึงชอบกินดินนะลูก ทำไมเขาถึงต้องเก็บ นี่ พี่ทำ พี่ทำครับ พี่ทำครับ แล้วไม่กลัวเจ็บนะ เวลาเราตีเขาอะ ดู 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 หัวชนกันแคะดินใหญ่เลย แคะดินใหญ่เลย อ่ะ โดดดิลูก โดดดิ อุ้มไม่ค่อยไหวละ อุ้มไม่ค่อยไหวแล้ว เขาก็ชอบพันแข้งพันขาด้วยนะ เดินตาม เร็ว เคซี่ ดูขาเขาดิ จะเป็นยังขา ดูดิ ดูดิ อ่ะ พี่ทำมากัด โอ้โห เคซี่ จะทำอะไร อ้าปล่อยลงมาวันนี้อากาศไม่ร้อนถึงได้ปล่อยแต่ว่าทีนี้ว่าเขาจะ ร้อนไปสักเอจะเป็นแบบว่าไม่ร้อนแต่ฝนจะตกอะดิ ปล่อยๆอย่างเงี้ยโอ้ เขานะจะโดนฝนก็ไม่ค่อยจะได้ด้วยนะไม่เหมือนหมาไทยนะจริงๆแล้วอะ ป่วยง่าย ปกติเขาต้องฉีดวัคซีนไปแล้วนะรอบเนี้ยต้องฉีดวัคซีนครบไปแล้วแต่เขาพอป่วยก็เลยต้องหยุดให้วัคซีนไป ความซนของพวกเขาจะหยุดซนเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยตอนอายุกี่เดือนถึงจะหยุดซนเนี่ย อายุกี่เดือนถึงจะหยุดซน ใครเลี้ยงหมาพันธุ์นี้ก็ช่วย แนะนำหน่อยนะคะว่าทำไม ทำไมเวลาที่เขา เวลาสั่งเขาถึงเขาไม่ค่อยจะนิ่งแล้วเขาไม่ค่อยเรียบร้อย เลี้ยงแล้วเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเพื่อนๆเลี้ยงหมาพันธุ์นี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ ฝนมันเพิ่งตกมาไม่นานทีนี้มันก็ยังไม่ทันจะแห้งดีเท่าไหร่ ก็จะเลยจะแบบ เขาชอบวิ่งตามอ่ะเขาชอบวิ่งตาม เขาจะชอบวิ่งตามมาก พี่ทาม พี่ทามดูดิยาเคซี่ดูดิมันเขา มันไม่นิ่งอ่ะดูไม่นิ่งอ่ะดูไอ้ยะ โอ้โหไอ้ยะ พี่ทาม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  ดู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 เขาเล่นเล่นกันทีเนี่ย โอ้ เขาเล่นกันไม่กลัวเลอะไม่กลัวเจ็บไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะ เล่นไม่กลัวเจ็บอ่ะ โอ้โห บางทีตัวใหญ่เนี่ยเล่นเนี่ยเขาเนี่ยยังต้องหนีอ่ะ ทิ้งตัวทิ้งปักเลย โอ้โหโอ้โห คาบอะไรไปเคซี่เล่นอะไรของเล่นนี่ไปไปลากอะไรกิ่งไม้กิ่งไร่มานี่โห เป็นอะไรที่แบบโอ้โห ดึงมาได้หมดอ่ะ <laughs> สี่เดือน กินก็เก่งนะ เขากินเก่งมากเลย เขากินเก่งมากเลย แต่ตอนนี้เคซี่อ่ะเขารู้สึกเขาจะมีอาการคันตรงข้างหน้า เคซี่ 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 แล้วเรียกทำไมเขา ไม่ค่อยจะนิ่งอ่ะ นี่นี่ไหนแม่ดูดิ ดูดิ หน้าเขาเป็นอะไรแบบเนี้ย เนี่ย <laughs> โอ๊ย ไม่ค่อยนิ่งเนี่ย ความนิ่งไม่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  ไม่มีเลยอ่ะ เนี่ยแล้วเมื่อไหร่เขาจะเรียบร้อยอ่ะ ก็เลี้ยงไม่ค่อยจะเป็นนะหมาเนี่ย สอนเขายาก อุ้ยฝนใกล้จะจะตกแล้ววันเนี้ย ท้องฟ้าท้องฟ้าอากาศคืออึมครึมนะ เดี๋ยวนี้เราเอาเขาเข้ากรงก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่สบายโดนละอองฝนบ่อยๆอ่ะ จะไม่สบายเอาอีก เห็นเขาอย่างเงี้ยแต่เขาป่วยง่าย ไปเนาะเข้ากรงก่อน เดี๋ยววันนี้ นี่ไปเดี๋ยวเราวันนี้เราเข้ากรงกันก่อนเนาะ เนาะเคซี่ เคซี่ เคซี่คะ ขา ขาเขาใหญ่อะเคซี่คะ เข้ากรงก่อนลูก ไปฝนตก <laughs> โอ๊ยลองอุ้มแล้ว อุ้มไม่ไหวอะ เดี๋ยววันนี้เอาน้องหมาเข้ากรงก่อนดีกว่านะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามพวกผมด้วยนะ